เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เมื่อวานครับต้องขออภัยจริงๆครับหายไปหนึ่งวันครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพครับโอ้ช่วงนี้ครับจะเข้าหน้าฝนกันแล้วครับทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับสำหรับเมื่อวานครับโอ้โหโดนพิษฝนเข้าไปครับรู้เรื่องเลยครับสำหรับเมื่อวานครับก็หายไปหนึ่งวันวันนี้กลับมาครับพร้อมทีเด็ดอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ จัดหนักให้ทุกคนครับวันนี้ต้องบอกว่าหลากหลายอารมณ์จริงๆครับฟุตบอลวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ครับที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตาครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ในส่วนของสโมสร ชิงแชมป์โลกก็ต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นเหมือนกันครับวันนี้ก็มีทีมดังจากยุโรปครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงเตะด้วยครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้ไปเริ่มที่คู่ฝรั่งเศสเจอกับโปแลนด์ครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ครับฟุตบอลยูโรห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับฝรั่งเศสนัดล่าสุดของพวกเขาเฉือนชนะจอร์เจียมา สามสอง ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสองของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีสี่คะแนน ฝั่งโปแลนด์กันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ให้กับโปรตุเกสไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับบ๊วยของกลุ่มครับ สองนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สองสอง เมื่อปี สองพันเก้า ราคาวันนี้เปิดมาเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกถ้วนๆสามลูกพอดีเป๊ะครับก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสโอกาสเข้ารอบสดใสเหลือเกินครับวันนี้ถ้าอย่างน้อยๆครับทำได้หนึ่งคะแนนพวกเขาก็เพียงพอครับที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ฝั่งโปแลนด์วันนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับยังไงก็ตกรอบครับถึงจะชนะวันนี้ก็ไม่ทันแล้วครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะไปไวเหมือนกันครับโปแลนด์ครับสองนัดที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพวกเขาครับ ไม่ไหวจริงๆครับนัดแรกก็เป็นต่อจอร์เจียแต่ก็ดันแพ้นัดที่ผ่านมาก็สู้โปรตุเกสไม่ได้โดน ยัดเยียดความปาชัยไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าไม่ดีจริงๆครับก็กลับไปปรับปรุงแก้ไขกันใหม่ครับสำหรับโปแลนด์ครับวันนี้ฝั่งที่เป็นต่ออย่างฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่า โอ้โหค่อนข้างจะแบเบอร์ครับเหนือกว่าเห็นเห็นจริงๆครับมัน มันโอ้โหฝรั่งเศสครับนักเตะของฝรั่งเศส เหมือนนัดที่ผ่านมาครับเหมือน เหมือนจะผ่านมาไม่ได้ครับเหมือนจะยากแต่พวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้เฉือนชนะจอร์เจียไปหนึ่งเม็ดครับก็ต้องบอกว่า เด็กของ ฝรั่งเศสชุดนี้ถือว่าโอเคเลยครับไอเรื่องเกมรุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะครับทำเกมรุกได้ค่อนข้างดีคือจุดเด่นของพวกเขาเลยครับฝรั่งเศสในการเล่นฟุตบอลที่หลากหลายครับบอลเท้าสู่เท้าครับบอลเปิดจากริมเส้นก็น่ากลัวครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสมดุลพอสมควรครับสำหรับฝรั่งเศสในเรื่องเกมรุกครับแต่เกมรับก็ยังพอมีปัญหาอยู่บ้างครับอย่างนัดที่ผ่านมาก็เสียประตูค่อนข้างจะง่ายครับเสียให้กับจอร์เจียไปถึงสองลูกครับก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆเกมรุกของพวกเขาก็ยังคงทำงานได้ดีครับก็อย่างน้อยๆเอาจุดเด่นมากบจุดด้อยของตัวเองครับฝั่งโปแลนด์ก็ไม่ต้องไปพูดถึงครับมันตกรอบไปแล้วมันไม่ดีจริงๆครับอย่างที่ตัวผมบอกครับสองนัดที่ผ่านมาโดนยิงไปถึงเจ็ดเม็ดครับแล้วก็ยิงประตูคู่แข่งได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่ฝรั่งเศสครับอยากให้ชัวร์ครับอยากให้งานจบไวๆไม่อยากไปเหนื่อยอะไรมากครับก็ถ้า ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ครับ ยิงได้เยอะๆปิดเกมได้ไวก็บอลก็ยังไงเข้ารอบสองก็จะได้ เปลี่ยนครับให้นักเตะตัวหลักออกไปพักครับให้สำรองคนอื่นได้ลงมาสัมผัสเกมบ้างครับก็มันมีผลครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับเรื่องความฟิตถ้าเจอกับคู่แข่งที่อ่อนกว่าก็ก็อย่างที่ผมว่าถ้าถ้าตัวผมเป็นกุนซือหรือเป็นโค้ชครับผมก็จะบอกให้เด็กเร่งเอาประตูยิงให้ได้เยอะๆแล้วก็เปลี่ยนสำรองลงไปครับเพื่อจะได้พักตัวหลักครับ ฝรั่งเศสค่อนข้างจะเป็นต่อครับด้วยราคาเปิดมาลูกครึ่งต้องมีสองเม็ดครับผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรของพวกเขาครับเก่งอยู่แล้วครับเรื่องเกมรุกของพวกเขาแค่วันนี้ครับขอแค่ทำการบ้านเรื่องเกมรับครับกบตรงนี้ให้ได้กบจุดอ่อนตรงนี้ของพวกเขาให้ได้ก็น่าจะผ่านสบายๆครับถึงอาจจะมีถล่มถึง สามสี่ เม็ดด้วยซ้ำไปครับมันเหนือกว่าจริงๆครับสำหรับฝรั่งเศสครับคู่นี้ผมมองว่าฝรั่งเศสยังไงก็ลอยลำฝรั่งเศสจะเข้ารอบต่อไปด้วยการถล่มโปแลนด์ครับคู่นี้ยืนพื้น ต่อฝรั่งเศสที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่สองของวันนี้ยังอยู่ใน ยู ยี่สิบเอ็ด ครับยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นการเจอกันระหว่างจอร์เจียพบกับโปรตุเกสคู่นี้ห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเป็นการเจอกันของกลุ่ม C ครับจอร์เจียครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับโอ้โหไปแพ้ให้กับฝรั่งเศส สามสอง ครับน่าเสียดายจริงๆครับแพ้ไปแค่เม็ดเดียวครับแพ้ไปฉิวเฉียดครับตอนนี้อันดับสามของกลุ่ม สองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามคะแนนฝั่งโปรตุเกสนัดล่าสุดผลงาน สวยงามครับโคตรหรูเลยครับถล่มโปแลนด์ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ตอนนี้ที่หนึ่งของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีสี่คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เป็นจอร์เจียครับที่ชนะโปรตุเกสไปได้สองประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่สามลูกถ้วนๆสามลูกพอดีเป๊ะครับ ราคาต้องบอกว่าคล้ายๆกับคู่แรกเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดมาค่อนข้างจะแพงและราคาสูงต่ำก็ค่อนข้างจะสูงครับ มัน ก็ ประมาณนี้ครับราคาก็ไม่ติดใจอะไรครับเพราะจอร์เจียก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นรองโปรตุเกสอยู่หน่อยหนึ่งครับแต่ก็ไม่เป็นรองมากครับเพราะพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วครับสองนัดแรกครับ ชนะโปแลนด์มานัดที่ผ่านมาก็แพ้ให้กับฝรั่งเศสแค่เม็ดเดียวครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเกือบเกือบจะเสมอได้อยู่แล้วครับสำหรับจอร์เจียครับก็ต้องบอกว่าไปพลาดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับฝั่งโปรตุเกสครับโอ้โหหลังจากที่นัดแรกครับทำได้แค่เสมอกับฝรั่งเศสแบบไม่มีสกอร์ครับแต่นัดที่ผ่านมาคำเป้าเจอแล้วครับโอ้โหซัดไปถึงห้าประตูครับก็อย่างว่าแล้วครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นัดแรกมันยากเสมอแต่ ถ้าได้กลับไปทำการบ้านกลับไปซ้อมแผนโอ้โหถ้ามันเข้าล็อกก็อย่างที่เห็นครับ ห้าศูนย์ ห้า ตุงครับนัดที่ผ่านมาโปรตุเกสจัดให้โปแลนด์มาแล้วครับวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับโปรตุเกสยังไงก็เป็นต่ออยู่แล้วเงื่อนไขการเข้ารอบของทั้งสองทีมวันนี้ครับคือจอร์เจียครับ ถ้าอยากจะเอาชัวร์ๆเลยครับเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ต้องชนะครับถ้าพวกเขาเสมอถามว่าจะยังเพียงพอไหมก็ต้องไปลุ้นให้กับฝรั่งเศสไปแพ้ให้กับโปแลนด์ครับซึ่งมันเป็นเงื่อนไขอะไรที่ค่อนข้างจะยากครับคือ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นครับพึ่งตัวเองนั่นแหละครับจอร์เจียต้องชนะสถานเดียวครับส่วนโปรตุเกสวันนี้ถ้าเสมอก็เข้ารอบไปแล้วชนะได้ก็แทบจะการันตีการเป็นแชมป์ของกลุ่มครับก็ต้องบอกว่าฝั่งที่กดดันกว่าก็คงจะเป็นจอร์เจียนะครับที่ต้องสามคะแนนเท่านั้นนะครับเสมอก็ยังอาจจะไม่เพียงพอครับ ฝั่งโปรตุเกสมาวันนี้ก็มาเหนือกว่าอยู่แล้วครับฟอร์มก็หน้าที่เห็นก็หน้าที่ผ่านมาก็เห็นกันแล้วว่า เริ่มคำเป้าคำจุดของตัวเองเจอครับเริ่มเริ่มรู้ครับเริ่มเรียนรู้ครับว่าตัวเองควรจะต้องเล่นยังไงแล้วครับคู่นี้ผมบอกเลยครับบอลมันมีผล สำคัญกับทั้งสองทีมมากก็ไม่มีใครอยากพลาดด้วยขัดกันทั้งคู่ครับจอร์เจียเองก็รู้ตัวเองดีไอ้คันจะไปเปิดหน้าแรกกับโปรตุเกสก็มันเป็นความคิดอะไรที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ก็คงจะรับเหนียวๆแน่นๆครับคือเสียประตูให้ยากที่สุดแล้วค่อยหาโอกาสสวนกลับหรือจังหวะฉาบฉวยจากลูกฟรีคิกลูกเตะมุมลูกเซตพีซประมาณไอ้พวกนี้ครับหรือลูกสวนกลับเนี่ยครับเหมือนนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เล่นงานฝรั่งเศสตรงนี้ได้เหมือนกันครับในส่วนโปรตุเกสเองก็เป็นต่อไม่มีอะไรมากก็ครองบอลครับพยายามหาช่องเข้าทำครับเพราะพวกเขาค่อนข้างจะเป็นต่อจอร์เจียพอสมควรครับเด็กโปรตุเกสชุดนี้ต้องบอกว่าไอ้เรื่องเกมรุกต้องบอกว่าสุดครับเกมรับก็เหนียวแน่นครับสองนัดที่ผ่านมาก็ยังไม่เสียประตูเลยครับคู่นี้ผมมองครับจะเป็นบอลที่มัน จังหวะมันอยู่ที่จังหวะบอลครับว่าจังหวะสุดท้ายใครดีกว่ากันนะครับ ผมมองนะโปรตุเกสครับน่าจะผ่านเข้ารอบครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะยิงขาดครับต่อมาแพงเกินไปลูกครึ่งครับจอร์เจียเองก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าสู้กับทีมใหญ่ได้ดีครับนัดที่ผ่านมาที่เจอกับฝรั่งเศสก็โอ้โหฝรั่งเศสก็เกือบจะไปไม่รอดเหมือนกันครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่จอร์เจียครับผมมองว่าพวกเขาก็มีทีเด็ดทีขาดพอที่จะต่อกรกับโปรตุเกสที่จะสร้างความกดดันให้กับโปรตุเกสได้เหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าไม่น่าจะยิงกันขาดครับคู่นี้ขออยู่บอลรองละกันครับยืนพื้นครับรองจอร์เจียที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่สามของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับฟลูมิเนนเซ่คู่นี้เป็น สโมสรครับสโมสรโลกครับชิงแชมป์โลกครับเตะกันเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นัดล่าสุดเล่นใน บุนเดสลีกาเยอรมันนัดส่งท้ายครับถล่มโฮสไตน์คิวไป สามศูนย์ ส่วนฟลูมิเนนเซ่ครับนัดล่าสุดเล่นในฟุตบอลลีกของบราซิลบุกไปชนะอินเตอร์นาซิอองนาว สองศูนย์ ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม F ราคาวันนี้เปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับก็ น่าสนุกพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ครับดอร์ทมุนด์ทีมจากเยอรมันครับฟลูมิเนนเซ่ครับทีมจากบราซิลครับก็ต้องบอกว่าบอลคนละทวีปกันเลยครับดอร์ทมุนด์เองเรารู้ รู้ ชื่อเสียงของพวกเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับเพราะเป็นทีมดังใน เยอรมันครับทีมดังในยุโรปครับที่เราจะเห็นหน้าค่าตาของพวกเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่บ่อยๆครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับต้องใช้คำนี้จริงๆครับในบุนเดสลีกาครับก็ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่ได้ไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแต่สุดท้ายแล้วครับโอ้โหสู้ยันนัดสุดท้ายเฮือกสุดท้ายครับโดยเฉพาะไอ้ผลงานห้านัดหลังสุดในฟุตบอลลีกครับในบุนเดสลีกาเนี่ยชนะรวดทำให้พวกเขาครับได้ไป เล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเพิ่งจะมาร้อนแรงช่วงปลายปลายฤดูกาลเนี่ยครับก็ต้องบอกว่า มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับสำหรับฟลูมิเนนเซ่ก็ไม่ต้องพูดถึงพวกเขามาจุดนี้ได้ก็ผลงานในฟุตบอล ทวีปของพวกเขาเองครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งของบราซิลครับเรารู้กันดีอยู่แล้วบราซิลมันเป็นบอลเท้าสู่เท้าอยู่แล้วครับบอลแบบโอ้โห โชว์ skill กันเพียบพอสมควรครับนักเตะของฟลูมิเนนเซ่ครับถ้าเทียบกันฟอร์มต่อฟอร์มของทั้งสองทีมช่วงหลังผมมองมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยไม่แพ้ให้กับคู่แข่งเลยครับดอร์ทมุนด์ชนะทั้งห้านัดรวดครับส่วนฟลูมิเนนเซ่ชนะสี่เสมอหนึ่งครับสี่นัดล่าสุดก็ชนะคู่แข่งได้เหมือนกันครับชนะรวดสี่นัดโอ้โหก็ต้องบอกว่าสนุกกับคู่นี้ครับ ทั้งสองทีมเอาตรงๆอ่ะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับชอบที่จะเล่นเกมรุกครับเล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมครับเพราะมีผู้เล่นแนวรุก ที่ทำผลงานได้ดีครับ เพียบเลยครับทั้งสองทีมครับโดยเฉพาะดอร์ทมุนด์เพิ่งจะไปเสริมทัพ ซื้อตัว น้องชายแท้ๆของจูดเบอร์ลิงแฮมครับโจ๊บเบอร์ลิงแฮมครับเพิ่งมาเสริมทัพก็ต้องบอกว่าเป็นการเสริมทัพที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรครับคู่นี้ผมมองเกรดบอลแล้วผมยังมองไปที่ บอลฝั่งยุโรปของดอร์ทมุนด์ครับผมมองว่าพวกเขา เก๋ากว่าครับในรายการใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผมมองว่าพวกเขายังดูเป็นเป็นต่อฟลูมิเนนเซ่อยู่หน่อยหนึ่งครับอาจจะไม่เป็นต่อมากแต่ แต่ผมมองว่า บอลทางยุโรปมัน มันเข้มข้นกว่าฝั่งของบราซิลครับผมมองตรงนี้ครับมันถ้ามันเป็นทีมชาติมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งแต่นี่มันเป็นสโมสรนะผมมองว่าดอร์ทมุนด์ครับ คือพวกเขาไอเรื่องความฟิตไอเรื่อง พละกำลังผมมองว่าพวกเขาครับเหนือตรงจุดนี้เยอะครับเพราะพวกเขาครับต้องบอกว่าได้พักมาเดือนหนึ่งเต็มๆครับเตรียมตัวมาเพราะรายการนี้โดยเฉพาะครับส่วนฟลูมิเนนเซ่ครับยังคงได้เล่นบอลลีกของพวกเขาอยู่ครับ ยังคงจะต้องมีรายการที่เตะในประเทศอยู่ผมมองตรงเนี้ยครับบทบทเบียดเบียดไปครับไอ้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันจะดูดีกว่าครับต่อหนึ่งลูกผมก็ยังให้เครดิตดอร์ทมุนด์อยู่ว่ามองว่าพวกเขาวันนี้จะประเดิมด้วยการชนะครับเพราะบอลของพวกเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าฟลูมิเนนเซ่พอสมควรครับสำหรับคู่นี้มั่นใจไปที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับว่าจะมีสามแต้มครับหนึ่งลูกผมมั่นใจว่ามีให้เห็นแน่หนึ่งตุงครับคู่นี้ขอยืนพื้นครับต่อเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เรากลับมาที่ฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นการเจอกันระหว่างสโลวาเกียพบกับโรมาเนียคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม เอ ตีสองตรงตามเวลาบ้านเราสโลวาเกียนัดล่าสุดแพ้ให้กับอิตาลีไป หนึ่งศูนย์ ครับทำให้ตอนนี้อันดับสามของกลุ่มสองนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนส่วนโรมาเนียแพ้ให้กับสเปนมา สองหนึ่ง ตอนนี้สองนัดก็ยังไม่มีสักคะแนนเหมือนกันครับอยู่อันดับสี่อันดับบ๊วยของกลุ่มคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสโลวาเกียที่ชนะโรมาเนียไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอสโลวาเกียครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าตกรอบไป เรียบร้อยครับคือผลงานของทั้งสองทีมมันไม่ดีจริงๆครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับทั้งสองทีมแพ้ครับ แพ้ให้กับคู่แข่งทั้งสองนัดแต่ก็แพ้แค่เม็ดเดียวครับแพ้แบบได้เงินทั้งทั้งสองทีมเลยครับคือคู่แข่งเขาต่อเยอะครับต่อลูกกว่าๆต่อหนึ่งลูกอย่างเงี้ยแล้วก็แพ้แค่เม็ดเดียวแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับมันดีที่สุดได้เท่านี้จริงๆครับเพราะกลุ่มนี้ใครๆเห็นก็ต้องบอกว่ายกให้สองตัวเต็งครับสเปนกับอิตาลีนะครับยังไงก็ต้องกอดคอกันเข้ารอบแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยครับสโลวาเกียเจ้าบ้านก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพหนนี้ก็ต้องบอกว่าผิดหวังพอสมควรครับเล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆแต่ก็ไม่เข้ารอบครับวันนี้นัดสุดท้ายก็สั่งลาก็อยากจะทำให้มันดีอย่างน้อยๆมีสามแต้มส่งท้ายก็โอเคครับเพื่อแฟนบอลของพวกเขาครับส่วนโรมาเนียเองก็ ผิดหวังเหมือนกันครับก็ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับนัดสุดท้ายวันนี้มาเจอกับเจ้าภาพอีกก็คง จิตใจก็คงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับเด็กพวกนี้ก็คงจะอยากกลับบ้านกันแล้วครับก็มันไม่ไหวครับมันไม่ไหวจริงๆครับมาสู้กับสองทีมเก่งทีมเก่งของยุโรปไม่ได้ครับทั้งสเปนและอิตาลีครับก็ตามมาตรฐานนะครับตามชื่อเสียงเลยครับสำหรับกลุ่มนี้คือ พวกเขายังไงก็หลายๆคนครับหลายๆกูรูนักวิจารณ์เขาก็มองว่าน่าจะกอดคอกันตกรอบทั้งสองทีมเนี่ยครับ ก็วันนี้ผมยังมองไปที่ฝั่งสโลวาเกียเจ้าบ้านครับอย่างที่ตัวผมบอกก็ไหนๆมันก็ตกไปแล้วก็สั่งลาครับก็ต่อหน้าแฟนบอลก็ อย่างน้อยๆจบด้วยกันมีสามคะแนนให้ของขวัญกับแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เข้ามาชมก็ก็โอเคครับก็แฟนบอลก็คงรู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับว่าเป็นรองอิตาลีกับสเปนอยู่แล้วครับก็ทำใจไปอยู่แล้วครับแฟนบอลของสโลวาเกียครับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าภาพเจ้าบ้านอย่างสโลวาเกียครับสั่งลาไหนๆก็จะตกรอบก็ขอสามคะแนนเพื่อแฟนบอลละกันครับคู่นี้ยืนพื้นครับเหมือไหนเหมือกันครับเหมือสโลวาเกียครับ คู่ที่ห้าของวันนี้ยังอยู่ครับ ในยูโรยูยี่สิบเอ็ดครับสเปนเจอกับอิตาลีตีสองตรงตามเวลาบ้านเราเป็นการเจอกันของกลุ่ม เอ ครับสเปนนัดล่าสุดชนะโรมาเนียมา สองหนึ่ง ทำให้ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงครับอันดับหนึ่งของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเต็มส่วนอิตาลีนัดล่าสุดเฉือนชนะสโลวาเกียมัน หนึ่งศูนย์ ตอนนี้อันดับสองครับสองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเหมือนกันครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสเปนต่อที่ครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมกอดคอกันเข้ารอบวันนี้ก็ชิงที่หนึ่งที่สองของกลุ่มครับ สเปนเองก็ต้องบอกว่าสองนัดที่ผ่านมา ชนะคู่แข่งได้ก็จริงครับแต่ไม่กินราคาเลยครับต่อลูกกว่าแต่ชนะแค่เม็ดเดียวทั้งสองนัดครับก็ต้องบอกว่าเกมรุก ฝากได้ครับแต่เกมรับเนี่ยครับมันยังมีจุดอ่อนให้เห็นครับเพราะสองนัดเสียไปถึงสามประตูครับก็ยังดีที่เกมรุกครับยังพอจะกบจุดอ่อนตรงนี้ได้ครับไอ้เรื่องเกมรับเนี่ยครับก็ยังคงต้องพัฒนากันต่อไปครับในส่วนตรงนี้ครับเพราะบอลมันเข้ารอบไป ลึกรอบลึกไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ถ้า ไอ้เรื่องเกมรับยังไปทำให้มันดูดีขึ้นไม่ได้ก็คงจะเหนื่อยคงจะไม่ถึงเป้าหมายครับในการลุ้นแชมป์ครับอิตาลีเองครับก็พวกเขามาถึงจุดนี้ครับก็ต้องบอกว่าเกมรับจริงๆครับมันเป็น ทุกชุดทุกรุ่นเลยครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับอิตาลีคือต้องเหนียวต้องแน่นไว้ก่อนครับต้องเสียประตูยากไว้ก่อนครับยิงได้ไม่ได้ก็ช่างมันครับสองนัดที่ผ่านมาเฉือนคู่แข่ง หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดก็ต้องบอกว่าเป็นบอลที่เขี้ยวครับอิตาลีนะครับแต่ไหนแต่ไรครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นน้ารุ่นพี่มาเลยครับอิตาลีเป็นทุกชุดเลยครับคือต้องแพ้ยากไว้ก่อนเสียประตูยากไว้ก่อนครับนี่คือจุดเด่นของพวกเขาเลยครับไออยากจะหวัง การถล่มประตูจากอิตาลีบอกเลยครับยากครับแต่ถ้าจะ หวังเรื่องเกมรับโอ้โหผมมองเลยว่าพวกเขาเก่งตรงนี้จริงๆครับเกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับคลีนชีทมาทั้งสองนัดครับวันนี้บอลมันไม่มีอะไรมากครับชิงที่หนึ่งที่สองกันแต่ ทั้งสองทีมก็อยากจะจบเป็นแชมป์เหมือนกันครับก็มันจะได้ไปเจอที่สองของอีกกลุ่มหนึ่งมันก็ ค่อนข้างจะเป็นงานที่เบากว่าครับที่จะต้องไปเจอกับที่หนึ่งคู่นี้บอล อีกทีมหนึ่งเก่งเกมรุกแต่เกมรับ ยังมีปัญหาอีกทีมหนึ่งครับเกมรุกไม่เท่าไหร่ครับยิงแค่ประคองตัวเองแต่เกมรับเหนียวแน่นครับก็วัดกันไปเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ เกมรุกกับเกมรับครับใคร จะ ทำผลงานได้ออกมาดีกว่ากันครับสเปนเองจะบุกอยู่ตลอดเวลาจะโหมบุกจะเร่งมันก็มีสิทธิ์โดนอิตาลีสวนเหมือนกันครับอิตาลีไอ้คันจะมาตั้งรับอยู่ฝั่งเดียวมันก็เหมือนรอโดนยิงประตูเหมือนกันครับคู่นี้จะ วัดกันในแดนกลางครับก็ไม่อยากมีใครจะผีผามก่อนนะครับบอลน่าจะสู้กันในแดนกลางสนุกครับน่าจะวัดในเรื่องของแท็กติกครับเรื่องของการวางแผนของกุนซือและโค้ชของทั้งสองทีมครับว่าจะวางมากวางตัวผู้เล่นวางแท็กติกกันยังไงครับคู่นี้ผมบอกเลยครับมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูงครับมีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอสูงครับถ้าจบลงด้วยผลเสมอก็ เข้ารอบมันเข้ารอบด้วยกันอยู่แล้วครับก็ก็โอเคครับก็มัน อิตาลีก็คงยอมครับถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่แพ้ไปก่อนเข้าเป็นที่สองก็โอเคครับสเปนเองพวกเขาก็ตั้งเป้าก็จะอยากเป็นที่หนึ่งของกลุ่มอยู่แล้วเสมอได้พวกเขาก็เป็นแชมป์กลุ่มทันทีก็โอเคครับมัน มัน แล้วก็ จังหวะห้าสิบ ห้าสิบคือบอลมันเข้ารอบไปแล้วก็ผมมองเลยครับว่าเด็กทั้งสองทีมก็คงไม่ไปบวกถ้าไปบวกไปเตะไปอะไรขนาดนั้นครับจังหวะอันตรายอันตรายมันคงไม่เล่นกันครับเพราะบอลเข้ารอบไปแล้วก็มีสิทธิ์จะเจ็บตัวอาจจะไม่ได้ลงเล่นนัดสำคัญในรอบต่อไปครับสำหรับคู่นี้บอลเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ไปแล้วไม่น่าจะ ยิงอะไรกันเยอะครับไม่น่าจะ อะไรขนาดนั้นครับผมมองว่าหนึ่งแต้มทั้งสองทีมก็โอเคครับผมว่าน่าจะจบลงให้ผลเสมอครับไม่น่าจะกินกันลงครับสำหรับคู่นี้ขออยู่บอลรองอย่างอิตาลีครับซื้อความเหนียวแน่นของพวกเขามองว่าวันนี้พวกเขาจะไม่เสียประตูอีกหนึ่งนัดครับคู่นี้ยืนพื้นรองอิตาลีที่ราคาครึ่งลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่หกของวันนี้แล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างริเวอร์เพลทพบกับอูราวะเรดไดมอนด์คู่นี้เป็นฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกครับคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม E ครับลงเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับริเวอร์เพลทนัดล่าสุดเสมอกับยูนิเวอร์ซิตาริโอเด เดปอเดสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในฟุตบอลชิงแชมป์หรือที่ประตูเดเลสครับครับหรือฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรของอเมริกาใต้ครับในส่วน ของฝั่งอูราวะเรดไดมอนด์ทีมจากญี่ปุ่นครับนัดล่าสุดเล่นในเจลีกชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี มา สองหนึ่ง ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับริเวอร์เพลทครับวันนี้ เปิดมาด้วยราคาเป็นต่ออูราวะเรดไดมอนด์หนึ่งลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับทาง เว็บไซต์เขาให้เครดิตไปที่ริเวอร์เพลทเป็นต่ออยู่ หนึ่งช่วงตัวครับก็ต้องบอกว่าริเวอร์เพลทครับตัวแทนจาก อเมริกาใต้ครับมาจากประเทศอาร์เจนตินาเราคุ้นหูกัน ดีพอสมควรครับอาร์เจนตินาก็ยังมีสองทีมดังๆก็โบคาจูเนียร์กับริเวอร์เพลทเนี่ยครับทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เราคุ้นหูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเป็นยักษ์ใหญ่ของอาร์เจนตินาครับก็ แน่นอนนะครับไม่มีทีมอื่นใดครับในอาร์เจนนอกจากสองทีมนี้ที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับก็เสื้อทีมก็สวยด้วยครับริเวอร์เพลทกับโบคาจูเนียร์เนี่ยครับถ้า ใครเคยเห็นเสื้อแข่งของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่ามีจุดเด่นครับ ทั้งบอลที่ดุดันแล้วครับก็แล้วก็ชุดทีมที่สวยอะครับริเวอร์เพลทวันนี้เป็นต่อหนึ่งช่วงตัวเจอกับอูราวะเรดทีมจากญี่ปุ่นครับก็ต้องบอกว่า อูราวะเรดเองก็ ก็ไม่ธรรมดานะผมมองตรงเนี้ยครับคือต่อมาวันนี้ค่อนข้างจะแพงไปผมมองครับริเวอร์เพลทเองโอเคเข้าใจได้ครับว่าบอลอเมริกาใต้ความสามารถเฉพาะตัวมันดีอยู่แล้วครับแต่ไอเรื่องบอลระบบเนี่ยไอเล่นบอลแบบ คือเล่นตามแบบเล่นตามแผนเล่นตามกลยุทธ์ที่กุนซือหรือโค้ชเขาวางไว้ผมยกไปให้ที่อูราวะเรดครับบอลจากญี่ปุ่นเรารู้อยู่อยู่แล้วครับว่าบอลระบบของพวกเขาครับมันเป็นยังไงครับไอ้เรื่องระเบียบวินัยไม่ต้องพูดถึงครับผมชี้ไปที่ฝั่งญี่ปุ่นอย่างอูราวะเรดไดมอนด์นะครับ ผมมองว่าวันนี้ครับจะเป็นการสู้กันของ ความสามารถเฉพาะตัวครับนักเตะที่เลี้ยงกินตัวดีๆนักเตะที่มี การ skill ดีๆ skill เทพๆอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องยกให้ ริเวอร์เพลทครับแต่ถ้าเล่นกันเป็นทีมผมมองไปที่ฝั่งอูราวะเรดไดมอนด์ครับก็ความสามารถเฉพาะตัวเจอกับบอลระบบอะครับบอลชายเดียวครับกับบอลระบบเอาง่ายๆครับเอากันตามตรงภาษาฟุตบอลครับผมมองว่าฟุตบอลแล้วสุดท้ายมันก็ต้องเล่นด้วยครับเล่นด้วยกันครับสิบเอ็ดคนครับมันจะให้ใครคนใดคนหนึ่งมาแบกทีมผมมองว่ามันหมดยุคตรงนั้นไปแล้วครับผมมองว่าวันนี้คู่นี้ไม่น่าจะยิงกันขาดครับเพราะทั้งสองทีมเปิดหัวประเดิมนัดแรกก็ไม่อยากเพียงพ้ำครับไม่อยากจะ อยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดันครับก็อยากเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะกอดคอกันเก็บหนึ่งคะแนนครับถึงแม้จะมีผลชนะกันผมก็มองว่าไม่น่าจะยิงกันขาดครับคู่นี้มีโอกาสจริงๆครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอครับผมขอเชียร์ไปที่บอลระบบอย่างญี่ปุ่นแล้วกันครับผมขอซื้อใจไปที่ ระเบียบวินัยของพวกเขาในการเล่นครับผมชอบตรงนี้จริงๆครับฟุตบอลเล่นกันสิบเอ็ดคนผมมองว่าอูราวะเรดทำได้ดีกว่าครับคู่นี้ยืนพื้นรองอูราวะเรดไดมอนด์ที่ราคาหนึ่งลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ของแถวสองส่องเกมครับหกคู่วันนี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกฝรั่งเศสเจอกับโปแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้ต่อฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ลูกครึ่งครับคู่ที่สองจอร์เจียเจอกับโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้รองจอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ด ลูกครึ่งครับคู่ที่สามโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับฟลูมิเนนเซ่คู่นี้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาหนึ่งลูก คู่ที่สี่สโลวาเกียเจอกับโรมาเนีย ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้ เสมอในเสมอกันเสมอสโลวาเกียเจ้าภาพเจ้าบ้านวันนี้ครับคู่ที่ห้าสเปนเจอกับอิตาลี ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้รองอิตาลี ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่สุดท้ายครับริเวอร์เพลทเจอกับอูราวะเรดไดมอนด์คู่นี้รองอูราวะเรดไดมอนด์ที่ราคาหนึ่งลูกส่วนตัวหนึ่งดาววันนี้ครับสามคู่ครับจัดไปเลยครับเอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้ตัวแรกครับตัวหนึ่งดาวต่อฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ลูกครึ่งตัวที่สองรองจอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ราคาลูกครึ่งตัวที่สามตัวสุดท้ายรองอูราวะเรดไดมอนด์ที่ราคาหนึ่งลูกส่วนตัวสามดาววันนี้ผมรักและผมชอบเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เจอกับฟลูมิเนนเซ่ครับต่อดอร์ทมุนด์ได้เลยครับหนึ่งลูกผมมั่นใจว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์ ฟอร์มร้อนแรงแน่นอนและมีสิทธิ์ที่จะ โอ้โหถล่มฟลูมิเนนเซ่ได้ครับเพราะผมมั่นใจว่าบอลจากฝั่งยุโรปอย่างดอร์ทมุนด์ผมมองว่าเขี้ยวกว่าดูดีกว่า เป็นระบบมากกว่าฝั่งฟลูมิเนนเซ่ครับผมมองครับคู่นี้เลยยกให้เป็นตัวสามดาวว่าดอร์ทมุนด์วันนี้น่าจะสบายสบายชิวๆครับยกให้เป็นสามดาวไปเลยครับมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์จะเก็บสามคะแนนได้ จบแล้วครับทั้งบทวิเคราะห์บทสรุปครับก็ประมาณนี้เลยครับสามดาวครับอย่าลืมนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผมบอกเลยครับหลังจากที่หายไปครับเมื่อวันหนึ่งวันครับวันนี้ต้องกลับมาเฉิดฉายกับตัวสามดาวครับมั่นใจจริงๆครับชอบกระจัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานโดยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ